สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ มาถึงดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำกันบ้างค่ะ ได้แก่คนที่เกิดราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน หกห้า ค่ะ มาดูกันว่าชาวธาตุน้ำเนาะ ช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนเนี่ยความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ หรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ของเปิ้ลเนี่ยลองเช็คที่ใต้คลิปค่ะ อาจจะไม่ตรงกับของไทยนะ ที่คุณทราบอาจจะเป็นของไทย เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ลองเช็ค วันเกิดของตัวเองดูก่อนว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนตามช่องของเปิ้ลไหมนะคะ ถ้าเกิดใครทราบเวลาเกิดนะ ให้ยึดลัคนาแบบสากลเป็นหลักนะ ใครยังไม่รู้ว่าลัคนาคืออะไรหายังไงตามลิงก์ไปหาได้ เปิ้ลมีแปะวิธีหาไว้ให้นะคะ ส่วนใครรู้ลัคนาแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองอะที่รู้ว่าเป็นลัคนาแบบไทยหรือสากล เช็คอีกทีหนึ่งดูได้ค่ะ เพราะว่าลัคนาแบบสากลกับแบบไทยก็จะไม่ตรงกันเช่นกันนะคะอ่ะช่องของเปิ้ลนะ นอกจากยึดลัคนากับวันเกิดแล้วเนี่ยนะ คุณจะใช้ดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้เหมือนกันอ่ะก็ไม่ว่ากันใครที่รู้เยอะก็เอามาดูได้เนื่องจากว่าเป็นการดูแบบภาพรวมเนอะดูกับให้กับคนหมู่มาก เพราะฉะนั้นพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ เปิ้ลก็ไม่อยากให้คุณเอาไปเป็นแบบยึดเป็นสรณะ คือถ้าแบบว่าฟังแล้วมันไม่สบายใจแล้วเอาเก็บไปคิดอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนอะเพราะฉะนั้นใครที่มาดูแล้วรู้สึกว่ามันตรงอ่ะเอาแนวทางไปปรับใช้เท่านั้นเอง ถ้าเกิดใครมีปัญหาจริงจังแนะนำให้ดูดวงส่วนตัว จะดูกับเปิ้ลก็ได้หรือนักพยากรณ์ท่านอื่นก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นการเจาะจงดวงชะตาของคุณเนาะ เวลาคุณไปดูอ่ะคุณต้องหยิบไพ่เอง หรือไม่ก็เหมือนเขาก็ต้องถามวันเดือนปีเกิดรูปคุณหรือใดๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นการเจาะจงดวงของคุณนะ ส่วนถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันดูแบบราศีแบบไทยมาตลอดเลย แล้วฉันมั่นใจมากว่ามันตรง คุณจะใช้ดูก็สามารถทำได้ มันเป็นอิสรภาพของคุณในการตัดสินใจเลยนะว่าคุณอยากจะดูแบบไหนนะ ถ้าคุณดูแล้วรู้สึกว่าแนวทางมันตรง สถานการณ์ชีวิตความรักของคุณมันตรงกับที่เปิ้ลพูดอ่ะคุณเอาแนวทางไปปรับใช้ได้เลยเท่านั้นเองง่ายๆแบบนี้เนาะ ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจทิ้งไว้มันไม่ใช่ดวงของคุณนะ แต่ถ้าฟังแล้วโอเคมันก็ดูน่าสนใจมีเหตุมีผล เอาลองเอาแนวทางไปปรับใช้ แล้วเปิ้ลคิดว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นนะไพ่ข้างหน้ามีสามสำรับเหมือนเดิมอ่ะมีไพ่สุขีไพ่ Love Story Oracle แล้วก็ไพ่ทาโร่รอบนี้เพิ่งเห่อเลยค่ะ อันนี้เลย Key Master Tarot นะ เพิ่งทำรีวิวไปอ่ะใครชอบหรือสนใจก็ลองไปดูรีวิวกันได้นะ เออ พอดีเห่อของใหม่ก็เลยเอามาใช้กันนะคะ เริ่มต้นกันที่ไพ่สุขีกันก่อน มาดูกันเลยว่า energy ของคนธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน หกห้า ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสถานะไหนเนาะ โสด มีคนคุยหรือว่ามีคู่แล้วเนี่ย ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนมิถุนายนเนี่ย energy ความรักของคนธาตุน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะ สักหนึ่งใบสิ มาดูหน่อย มั่นใจอะช่วงนี้คุณอาจจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจะต้องอัพความมั่นใจให้กับตัวเองอะไรก็ตามเนอะ หรือว่าคุณอาจจะไม่มั่นใจก็ได้ แล้วไพ่ก็เลยแนะนำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะอ่ะโอเค มันเป็นไพ่ของการเสริมความมั่นใจแล้วกัน ใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจ มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณไปเสริมหล่อเสริมสวย แต่งตัวให้ดูดีอ่ะหรือว่าเราอาจจะได้รับความชื่นชมแบบนี้ก็ได้นะ ทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นก็ได้เช่นกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคำความมั่นใจอันนี้เนอะมันจะมาลิงก์กับสถานะของคุณยังไงบ้างอ่ะเริ่มต้นกันที่คนโสดเหมือนทุกที่ค่ะ คนโสดช่องเปิ้ลเนี่ยคือโสดแบบสนิทสนิทเลยก็ได้ หรือจริงๆถ้าเกิดคุณเป็นคนมีคนคุยแต่ว่าไม่ชัดเจนเนอะก็ต้องบอกว่ามันก็อยู่ในสถานะโสดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณสามารถดูทั้งคนโสดและคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้ขึ้นอยู่กับว่าเคสของคุณเนอะกรณีของคุณเนี่ยอยู่แบบ มันตรงกับตรงไหนอ่ะคุณก็เอาแนวทางไปปรับใช้นะคะ มา คนโสดธาตุธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนะ ความรักของคุณในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนจะเป็นยังไงบ้าง เอามา ห้าใบนะ ขอดูหน่อย ปึ๊บ แปดดาบเหรอ แปดดาบ อืม เดท ว้าว หกถ้วย อืม หนึ่งไม้ ว้าว หนึ่งดาบ อืม ว้าว ใต้สำรับเป็นสองดาบ อะ ชัดเจนมากว่าไพ่ใบเนี้ยนะ มั่นใจเนี่ย มันแปลว่าคุณอะไม่มั่นใจ <laughs> ช่วงคนธาตุน้ำเป็นคนที่เป็นคนแปรปรวนอารมณ์โลเลอะไรง่ายอยู่แล้วเนอะ เออ ตามลักษณะของคนธาตุน้ำ คือมันเหมือนเราเป็นคนใจอ่อนอะ นึกออกปะ เราเป็นคนแบบว่าเชื่อคนง่ายก็ได้ เป็นคนอ่อนไหวง่ายอะไรเงี้ย เพราะคนธาตุน้ำจะเป็นคนที่ sentimental เนอะ sensitive ง่ายอะไรเงี้ย แล้วพอใต้สำรับเนี่ยขึ้นมาเป็นสองดาบ ก็ต้องบอกเลยว่า โอเค มันจะเป็นช่วงที่คุณแบบลังเลสับสน กังวลใจ ไม่รู้จะเลือกอะไรดี มันอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีความอึดอัดด้วย เออ มันรู้สึกว่า เออ ไพ่ดาบเยอะจังเลยอ่ะ มีสองดาบ มีแปดดาบ แล้วมีหนึ่งดาบด้วย คือมันอึดอัดค่ะ คุณต้องการความชัดเจน คุณแบบ แต่ตัวเองอ่ะ ในใจมันมีความแปรปรวนมากเลยนะ แต่คุณอ่ะต้องการความชัดเจน อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้คุณมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์มีปัญหานะ คุณอึดอัด แล้วคุณเลยตัดสินใจจบความสัมพันธ์มาเพื่อความชัดเจน ให้กับตัวเองก็ได้ แต่พอคุณตัดความสัมพันธ์ออกมาแล้วเนี่ย ถามว่าคุณมั่นใจจริงๆไหมว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจมันถูกต้องอ่ะ เปิ้ลจะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นละ มันมีความชัดเจนละ แล้วภายนอกคุณอาจจะดูมั่นใจ แต่จริงๆแล้วในใจคุณอะ เอ๊ะ ฉันตัดสินใจถูกไหมนะ ฉันเลิกกับเขา มันถูกแล้วไหมนะ หรือว่าจริงๆฉันยังรักเขาอยู่ หรือแบบฉันจะยังไงดีอะไรอย่างงี้เนอะ คุณก็พยายามเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะ ในกรณีที่คุณตัดสินใจจบไปแล้วนะ แต่มันก็ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงมากเลย ไม่ว่าคุณจะจบไปนานแล้ว หรือเพิ่งจบ มันมีโอกาสที่คนเก่าๆจะวนเวียนกลับมาค่ะ พอเดทแล้วตามด้วยหกถ้วยเลย ก็ต้องบอกว่า พอคุณจบปุ๊บ คนนั้นก็จะกลับเข้ามาทันที เหมือนกับมายื้อมาแบบรั้งอะไรคุณไว้ และบวกกับว่าตอนที่คุณตัดสินใจจะจบเนี่ย คุณเหมือนคุณจะมั่นใจ แต่พอในใจจริงๆคุณไม่มั่นใจใช่ไหม พอเขากลับมาง้อมาแบบขอคืนดีใดๆก็ตาม คุณก็มีความลังเลสับสนอยู่ดี สรุปแล้วมันก็คือการว่าคุณ move on เป็นวงกลมนั่นเอง สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบงงๆงวยๆ ความสัมพันธ์ดูมีปัญหาอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนใครที่แบบโสดมานาน อาจจะรอคอยคนเก่าอะไรเงี้ย มีโอกาสสูงมากเลยค่ะ ว่าคุณจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นคนรักเก่าก็ได้ เป็นคนคุยเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่พอกลับเข้ามาค่ะ สิ่งที่คุณคิดก็คือ เฮ้ย แบบต้องการอะไรหรือเปล่า กลับเข้ามานี่ต้องการอะไรชัดเจนไหม คือภายนอกคุณอาจจะแบบนิ่งๆ นึกออกไหม ก็คือเหมือนแบบ อ่ะ รอดูท่าที มันก็ดูเหมือนจะดี คุณก็เปิดใจในการเริ่มต้นนะ แต่ในใจอ่ะมันมีความกังวล มันมีความไม่แน่ใจอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยออกมาบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองนิดนึง ว่าคุณน่ะมีดีพอนะ มันบอกงี้เลยคนธาตุน้ำคุณมีดีพอ ถ้าคุณอยู่เฉยๆ แล้วคนเก่ากลับมา แปลว่าเขาไปไม่รอด หรือว่าการที่เขากลับมาเนี่ย คุณอย่าเพิ่งดีใจ หรือว่ารีบร้อนว่า เฮ้ย เขา เขากลับมาทำไมอะไรยังไง ค่อยๆดูไป ถ้าเขาไม่ชัดเจน แปลว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาชัดเจนว่าเป็นหนึ่งเหรียญ อ่า หนึ่งดาบ เออ ไม่ใช่ ขออภัยค่ะ หนึ่งไม้แล้วก็หนึ่งดาบนะ แปลว่าถ้าคนเก่าจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณ มันจะต้องมีความชัดเจน มันจะต้องไม่คลุมเครือ เพราะว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันมีความคลุมเครืองงๆ มาคุยๆ แต่ก็ไม่ระบุอะไรชัดเจนว่ากลับมาทำไมอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้คุณสับสน ทำให้คุณเหมือนคิดวนไปวนมา ซึ่งเปิ้ลแนะนำนะคะ ว่าขอให้คุณมั่นใจและถามไปเลยอืม บางทีมันเหมือนเราไม่กล้าถามเนอะ ไม่รู้ว่าเขามาทำไม กลัวว่าเราแบบถามไปแล้วจะหน้าแตกว่าแบบเออเขาไม่ได้แบบกลับมาจริงจังอะไรกับเราอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้คุณยิ่งหน่อย แต่ถ้าเกิดคุณถามมาเอาจริง คือถึงจะหน้าแตกนะ แต่มันจบ นึกออกป่ะ หมายถึงว่าคุณก็ไม่ต้องมาหน่อย ไม่ต้องมานั่งคิดเยอะคิดมากเอาเองอะไรอย่างงี้เนอะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ถาม มันจะบอกว่าช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะ คุณจะอยู่ในวังวนของการที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอึดอัดมันคืออะไรนู่นนี่นั่น แล้วมันก็อาจจะกระทบกระเทือนไปถึงเรื่องอื่นๆในชีวิตคุณด้วย เพราะคุณอ่ะมันเหมือนเรามาหมกมุ่นหรือว่ามันมีปัญหาในเรื่องความรักไง แล้วจิตใจก็ฟุ้งซ่าน อาจจะไปเกี่ยว มันเขาเลยนะ อาจจะไปมีผลกระทบกับการเรียน การงาน การเงิน ครอบครัว เพื่อนฝูงอะไรเงี้ย ก็ได้ เพราะฉะนั้นระมัดระวัง อ่า ถ้าเกิดใครเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนหรือมีปัญหามา เดี๋ยวก็จะมีการวนกลับมา ถ้าเขาไม่วนกลับมา คือตัวคุณเองอ่ะก็ยังเหมือนแบบฉันตัดสินใจถูกไหมนะ อะไรเงี้ยกับสิ่งที่คุณเลือกนะ แต่ถ้าเป็นคนโสดเลย ก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่คนเก่าๆจะเข้ามาวนเวียนนะ อาจจะเหมือนแบบต้องเข้ามา มันมีความจำเป็นต้องมาติดต่อกันด้วยหน้าที่การงานก่อนก็ได้นะ มันอาจจะยังไม่ได้มีความชัดเจนว่าเขาต้องการเข้ามาทำอะไรเนาะ แต่ขอให้คุณมั่นใจว่าคุณมีดี ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ เขาจะต้องแสดงความชัดเจน ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ชัดเจน แปลว่าไม่ใช่ ให้คุณแบบตัดทิ้งไปได้เลย คือคุณสามารถคุยกับเขาเป็นเพื่อนได้นะ แต่ว่าแค่คุณอ่ะอย่าไปเอาใจใส่เขามากว่า เอ้ย เขาต้องเข้ามาชอบเราหรือเปล่า หรือเขากลับมาขอคืนดีอะไรแบบเนี้ย มันจะไม่ใช่ และถ้าเรานอยแล้วเราไม่ไหว เปิ้ลแนะนำว่าให้ถามไปตรงๆนะคะ ถ้าคุณทำได้เนาะ ต่อมา Love Story Oracle ให้กับคนธาตุน้ำค่ะ อ่า คนโสดธาตุน้ำนะ มาเสริมความมั่นใจกันนิดนึงดูซิว่าไพ่ Love Story จะบอกว่าอะไร Chemistry อ่า มันจะมีแรงดึงดูดนะ เออ คนคนนี้กลับเข้ามา มันอาจจะมีความ spark กับคุณมาก ถ้าเป็นคนเก่าๆอ่ะ ต้องบอกงี้ ไอ้ที่คุณตัดไม่ได้ วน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  move on เป็นวงกลมเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยยังมีเคมีกับเขาอยู่ คุณรู้สึกว่ามันดึงดูด คุณรู้สึกว่าคุณยังเชื่อว่าเขายังเป็นคนที่ใช่อยู่อะไรแบบนี้ก็ได้ ทำให้คุณ move on ไม่ได้ ทั้งที่ความสัมพันธ์มันอาจจะแบบ toxic มามาไปไปหลายๆรอบ หรือว่าถ้าเป็นคนเก่าเลยหลังจากที่ห่างหายกันไปนานแล้วมันมีการกลับมาครั้งนี้นะ เปิ้ลบอกเลยว่ามันจะมีการเหมือน spark กันค่อนข้างมาก เพราะมีไพ่หนึ่งไม้ด้วยแล้วมีไพ่หนึ่งดาบ คือมันจะชัดเจนว่าเข้ามาจีบนะ ถ้าไม่ชัดเจนว่าเข้ามาจีบแปลว่าไม่ใช่ อ่ะ ให้เปิ้ล ให้เปิ้ลบอก keyword คุณไว้แบบนี้นะ เผื่อว่าเรากังวลว่า เอ้ย เข้ามานี่มันยังไงงงๆอะไรเงี้ย คนคนนี้เข้ามามันจะทำให้คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยแบบ แบบเคมีอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า เออ คือทำไมมันดึงดูดขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วทำให้มันเป็นความรักที่แบบมุ้งมิ้งขึ้นมาได้นะ อ่ะ โอเค อันนี้คือคนโสดนะ แปลว่าอาจจะมีคนเก่าๆวนกลับมาค่ะ ดูแล้วก็อาจจะไม่ได้โสดจริงเนาะ เออ คนธาตุน้ำนะ ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน หกห้า นะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเพิ่งคุยกันก็ได้ หรือว่าบางคนก็แบบอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมานานและไม่รู้มันจะพัฒนาได้ไหมอะไรเงี้ย เรามาดูกันว่าช่วงนี้เนาะ จะเป็นยังไง ห้าใบค่ะ มา ธาตุน้ำ Justice สิบเหรียญ Queen ถือไม้ อืม Page of Coin เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ The World อืม ใต้สำรับเป็นห้าเหรียญ อืม อะความสัมพันธ์นี้นะที่ผ่านมาไม่ต้องบอกงี้คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากเลยกับความสัมพันธ์เนี้ยซึ่งมันคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยืดเยื้อยาวนานถ้าเกิดคุณไม่ได้ตัดจบแล้วไปเป็นคนโสดเหมือนเมื่อกี้นะพอคุณยังอยู่ในสถานะแบบเนี้ยก็ต้องบอกว่าคุณคิดอยู่ถ้ายังไม่ตัดจบคุณก็จะอยู่ในสถานะแบบนี้นะคือคุณพยายามอยากจะแบบเฮ้ยฉันอยากจะเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองละมันมีไพ่ justice ขึ้นมาคืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมกันมันเสียเปรียบมันไม่โอเคอย่างเงี้ยคุณอยากจะแบบคุณอยากจะทำความยุติธรรมให้ตัวเองแล้วคุณอยากจะ action ทำอะไรบางอย่าง Queen ถือไม้เหมือนกับว่าเป็นการที่เราอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นเนาะให้มันชัดเจนแต่ถามว่ามันเป็นแค่ความคิดนะคุณน่ะอยากทำแต่ว่าด้วยความมั่นคงคุณยังรักเขายังรู้สึกมั่นคงอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยมันเลยเหมือนกับว่าคุณพักอะคุณพักว่าเออแบบอยากจะทำให้มันยุติธรรมนะแต่ก็ยังไม่มั่นใจมันเลยเป็นไพ่ของการวนเวียนค่ะไพ่ The World เป็นไพ่ของการที่คุณยังคิดสระตะอยู่เนาะมันยังวนไปวนมาวนไปวนมาถามว่าคุณนิ่งๆไปสักพักเขาก็มาคุยอะไรอย่างเงี้ยพอเหมือนคุณอยากจะแบบเออยุติธรรมแล้วคุณจะ move on พอคุณนิ่งไปเขาก็ทักมาอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ตัดจบไปเป็นคนโสดเหมือนเมื่อกี้แปลว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังนิ่งๆอยู่นะถามว่าพัฒนาไหมก็ต้องบอกว่าเปิ้ลยังไม่เห็นว่าสิบห้าวันนี้มันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นเด็กถือเหรียญคือมันจะนิ่งเนิบๆค่ะไพ่เหรียญเยอะมากเห็นไหมมีทั้งสิบเหรียญเด็กถือเหรียญแล้วก็ห้าเหรียญคุณเหนื่อยนะแต่คุณก็ยังยังมั่นคงกับความรักนี้อยู่คือยังอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่ามันจะดูแบบเหนื่อยจังเลยรู้สึกว่ามันแบบดูไปไม่ไหนไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ย แต่คุณก็รักเขา มันเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าเราเป็นสถานะอะไรกันเนาะแต่ว่าเราก็รักกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็อาจจะให้ความหวังคุณแบบนั้นด้วยก็ได้มันก็เลยทำให้คุณอะไปไหนไม่รอดสุดท้ายคุณก็เลยยังวนๆอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นไพ่ก็ออกมาบอกค่ะว่าให้คุณมั่นใจในตัวเองนะให้คุณลองดูค่ะว่าความรักเนี่ยมัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสพัฒนาได้จริงๆหรือเปล่านะไม่ใช่แบบว่าเออมันพัฒนาไม่ได้เนื่องจากว่าถ้ามันมีไพ่สิบเหรียญแบบเนี้ยแล้วมีไพ่ Justice อะ มีโอกาสหรือเปล่าหรือว่าคุณรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วถ้าความสัมพันธ์นี้นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวหรือมีตัวจริงมีแฟนอะไรอยู่แล้วนะความสัมพันธ์นี้ค่ะเขาก็จะไม่ได้เลิกกับคนของเขานะมันเหมือนกับว่าก็ยังเลี้ยงคุณอยู่ในความสัมพันธ์มันก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบรักเรา สองสาม คนไปเรื่อยๆคุณถึงรู้สึกว่าคุณเป็นห้าเหรียญหมายถึงว่าคุณรู้สึกว่าคุณถูกเอาเปรียบคุณรู้สึกเหนื่อยคุณรู้สึกต้องเป็นฝ่ายตามทำไมคุณถึงเหงาอะไรในเวลาที่คุณต้องการเขาทำไมเขาไม่สามารถอยู่กับคุณได้เพราะเขาต้องไปอยู่กับแฟนของเขาอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์รักเรา สองสาม คนมันอยากให้คุณมั่นใจในตัวเองค่ะและถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้จริงๆหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic คุณมีดีกว่านั้นที่คุณจะหาคนที่ดีกว่าคุณอาจจะเป็น queen ถือไม้คนนี้นะคนที่แบบเลอค่าคนที่แบบดูดีคนที่ถ้าเกิดคุณก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักเรา สองสาม คนคุณจะเจอคู่ของคุณที่ดีกว่านี้ นะ เพราะฉะนั้นมันมีหลายเคสค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์รักเรา สองสาม คน เปิ้ลเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่เขามีคู่ เขาจะไม่เลิกแล้วเขาจะเลี้ยงคุณไว้แบบนี้ ซึ่งคุณควรคุณควรค่ากว่านั้นในการที่คุณจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้นะ แต่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยโอเคเขาไม่ได้มีใคร คุณไม่ได้มีใคร มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงค่ะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าโอเค คุณยอมรับได้กับการที่เราอยู่ในสถานะที่อาจจะไม่ได้ชัดเจนหรือไม่ได้บอกใครเปล่าประกาศให้ใครรู้ว่าเราเป็นอะไรกัน แต่มันก็มีความรักอยู่ตรงนั้น อืม ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะเปิดเผยอะไรอย่างนี้เนาะ เราอาจจะต้องแบบมั่นใจว่าเหมือนเราต้องกลับมาคุยกับตัวเองอะเนาะว่าความสัมพันธ์นี้มันยุติธรรมกับคุณไหม ความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณมีความมั่นใจไหม ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ toxic แล้วทำให้คุณค่อยๆรู้สึกตัวเองด้อยลงด้อยลงด้อยลงเรื่อยๆนะอ่ะเป็นเรื่องที่คุณต้องพิจารณาค่ะ แต่ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม มันยังเหมือนเดิมนะ ถ้าพัฒนาไหม ไม่ ถามว่าคุณจะเลิกกับเขาไหม เปิ้ลก็ยังว่าไม่เหมือนเดิมนะ อ่ะต่อมา Love Story Oracle ให้กับคนธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาหนึ่งใบเนอะว่า Love Story Oracle อยากจะบอกอะไรคุณขอขออภัยค่ะ อืมมันคิดว่าความสัมพันธ์ความความคิดคุณน่าจะสับสนน่าดูเนี่ยไพ่เปิ้ลกระเฉาะกระเฉอะไปหมด <laughs> มาหนึ่งใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำ ธาตุไฟแตกอันนี้ธาตุน้ำแตกกาเดตเนี่ยคุณต้องกลับมาปกป้องหัวใจตัวเองแล้วบางทีเปิ้ลรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณมีความทุกข์กับความสัมพันธ์นี้มามากเกินไปถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic อย่างที่บอกมันเหมือนกับคุณอะอยากจะเหมือนแบบเอาโล่มาปกป้องหัวใจตัวเองแล้วคุณอาจจะบาดเจ็บมาเยอะคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยเหงาเสียเปรียบอะไรมาเยอะก็ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่คุณอาจจะกลับถอยกลับมาอยู่นิ่งๆกับตัวเองเนอะเพื่อคิดทบทวนว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันคือความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องได้รับความรักอย่างเท่าเทียมกันความสัมพันธ์นี้คุณอยู่ใน position หรือตำแหน่งที่มันยุติธรรมกับคุณหรือเปล่าเนอะลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาชัดว่าขอให้คุณปกป้องหัวใจตัวเองเนอะแล้วคุณมั่นใจค่ะให้คุณมั่นใจเลยว่าสิ่งที่คุณจะตัดสินใจเพื่อปกป้องหัวใจตัวเองเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องนะอ่ะลองคิดดูว่ามันจะเป็นยังไง นะมันก็ให้ guideline ได้เท่านี้เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเท่านี้นะคะ ต่อมาคนมีคู่บ้างความสัมพันธ์ชัดเจนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคนมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างกรกฎพิจิกมีน หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนหกห้าค่ะธาตุน้ำนะเป็นยังไงบ้างคนมีคู่ อืมคิงถือถ้วยหวานแหวว ว้าวสี่ถ้วย High Priestess Strength The Star โอเค ใต้สำรับเป็น Queen ถือตัว อืม Queen กับ King นะจ๊ะ คนมีคู่ดีนะ เมื่อกี้เราผ่านแบบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาเราเครียดนิดนึงเนอะ แต่พอมาถึงคนมีคู่ดูสิ Queen กับ King รักกัน อ่า แล้วออกมาในฐานะของการที่แบบเป็นคนมีคู่เนอะ ต้องบอกว่าคุณยังรักกันดีอยู่ค่ะ แต่ว่าโอเค มันอาจจะมีเรื่องเซ็งๆกันบ้าง เพราะว่าคนเป็นคู่กันนะ มันก็เหมือนลิ้นกับฟันถูกปะ มันก็คงไม่ได้แบบรักกันดูดดื่มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันก็โอเค โดยหลักเนี่ยคุณยังรักกันนะ มันเป็นไพ่คู่ขึ้นมา คุณรักกัน และแถมเป็นไพ่ธาตุน้ำเหมือนกันด้วยเนาะ คือรักกันมีความละมุนละไมนะ แต่บางทีเขาอาจจะมีความไม่ได้ดั่งใจคุณ หรือคุณไม่ได้ดั่งใจเขา มันมีความเซ็งๆอยู่บ้าง ซึ่งคุณก็อาจจะไม่ได้บอก บางทีแบบ เออ แบบเหงาอะ งอนอะ ทำไมไม่อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่คุณก็ไม่พูดเนี่ย The Strength เนี่ยออกมาคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปจากกันไม่ได้หรอกค่ะ มันก็รักกัน มันก็ผูกติดกัน แต่มันก็มีความพ่อแง่แม่งอน นึกออกปะ มีความแบบไม่ได้ดั่งใจ มีความแบบเซ็งๆ มีความเหงาๆ บางคนเนี่ยคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า อ่ะ โอเค มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา คุณอาจจะเจอกันน้อย อ่ะ ถ้าเกิดคุณเจอกันน้อย มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเซ็งๆ เหือดเหือดไปได้บ้าง เหมือนกับไม่ค่อยได้เจอกัน จริงๆรักกันนะ แต่อาจจะแบบเจอกันน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็งอน งอนแล้วก็ไม่พูด เพราะคนธาตุน้ำเป็นคนขี้งอน ขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ไพ่ก็เลยขึ้นมาชัดว่ารักนะ พอยิ่งรักก็ยิ่งประชดยิ่งงอนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เหมือนแบบไม่เอาไม่ดีไม่ได้ไม่อยากแบบ เออ แบบชวนทะเลาะอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ขอให้คุณพูดตรงๆ อ่ะ ขอให้คุณมั่นใจเลยว่าคู่ของคุณรักคุณไม่ต้องงอน ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องเซ็งนะ บางทีมันเหมือนกับว่าช่วงนี้เขางานเยอะ อะ เขาห่างๆไป คุณก็แบบไม่รักฉันละสิ ทำไมถึงแบบอะไรเงี้ย แบบประชดประชันงอนอะไรของคุณไม่รู้อะไรแบบเนี้ย เป็นไปได้ ไพ่ใบนี้ก็เลยออกมาบอกว่าให้คุณมั่นใจในตัวเองค่ะ แฟนของคุณ คู่ของคุณยังรักคุณอยู่แล้วก็รักกันดีด้วย แต่ว่ามันอาจจะเป็นสถานการณ์บางอย่างเนอะว่าแบบเอองานยุ่ง หรือว่าแบบเออก็เจอกันบ่อยแล้ว แต่ว่าโอเคมันอาจจะเหมือนอยู่ด้วยกันตลอด แล้วก็อาจจะไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ นึกออกปะ อาจจะไม่ได้พาไปเที่ยว อาจจะชีวิตเนิบๆแบบนี้ก็ได้ แล้วคุณก็เลยเซ็ง ก็ต้องบอกว่าขอให้คุณมั่นใจว่าคู่ของคุณยังรักคุณอยู่ และถ้าเกิดคุณมีอะไรที่คุณไม่ได้ดั่งใจ คุณไม่สบายใจ คุณสามารถบอกได้ ให้คุณมั่นใจและกล้าพูด นึกออกปะ High Priestess เป็นไพ่ของการที่เก็บว่ะ เก็บเก็บมีอะไรก็เก็บไว้นะ The Star ก็เหมือนกัน มันเหมือนแบบมีอะไรก็ไม่พูด เก็บไว้ เก็บไว้ แล้วก็ทำตัวเหมือนแบบโอเค ฉันอยู่ได้ ฉันโอเค ฉันไม่งอน แต่ว่าพฤติกรรมก็คือแบบเป็นอะไรอะ เปล่า ไม่ได้เป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ คือมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เออ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าถ้าคุณมั่นใจว่าคู่รักคุณเนอะ แล้วคุณก็ไม่น้อยใจอะไรแบบไร้สาระ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คุยกันตรงๆ ความรักของคุณน่ารักมากเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้ง Queen ทั้ง King ถือถ้วยนะ ซึ่งเป็นไพ่คู่กัน ซึ่งน่ารักมาก ซึ่งเปิ้ลก็มองว่าความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างจะดีมากในช่วงนี้นะ แค่ว่าอย่างที่บอกแหละ พ่อแง่แม่งอนกันเล็กๆน้อยๆ อ่ะมา Love Story Oracle ให้คนธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน คนมีคู่นะ หนึ่งใบค่ะ Patience ค่ะ เป็นไพ่ของความอดทน อย่างที่บอกแหละว่ามันก็มีพ่อแง่แม่งอนกันบ้าง มันมีความไม่ได้ดั่งใจกันบ้าง แต่คุณก็ยังแบบ ยัง ยังไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบไปจากกันอะ นึกออกเปล่า ก็ยังรู้สึกว่ายังอยากอยู่ด้วยกัน ยังรู้สึกรักกัน แต่มันอาจจะมีโมเมนต์บางทีก็คือเซ็งบ้าง เบื่อบ้าง ไม่ได้ดั่งใจบ้าง อะไรเงี้ย เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แต่โดยรวมคุณก็ยังจับมือกัน และก็ยังอยากไปด้วยกันอยู่ดีนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนธาตุน้ำในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน หกห้า ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ใครอยากจะมาคอมเมนต์พูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ได้ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ค่ะ เปิ้ลมีระบบสมาชิกแล้วนะ ใครอยากจะสมัครสมาชิกนะ อยากดูดวง อยากดูดวงนะ เปิ้ลมีฟังก์ชันการดูดวงนะคะ หนึ่งคำถามนะ แล้วสมัครเป็นสมาชิก ห้าสิบ บาท แต่ละเดือนคุณสามารถดูคำถามได้หนึ่งคำถามในการดูดวงนะ ซึ่งก็คุ้มค่าคุ้มราคา สามารถเข้าไปสมัครตามลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วมาเป็นสมาชิกด้วยกันนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ